โอเคครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับผมสำหรับในวันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศของวันที่ หก เดือนหนึ่งกันนะครับ สภาพอากาศในวันนี้จะมีอะไรเราเข้ามาดูกันเลยครับ ในวันนี้ก็จะเป็นสภาพอากาศฝนตกธรรมดานะครับผมช่วง ยี่สิบนาฬิกายี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบ ก็เข้ามาดูในเขตจับกันเลยครับ เริ่มต้นที่เขตจับระดับต่ำเลยนะครับผม สภาพอากาศฝนตกธรรมดาโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับ เราย้ายมาดูในเขตจับระดับสูงกันเลยนะครับผม สภาพอากาศฝนตกธรรมดาโปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย ก็ในวันนี้ก็จะเป็นวันพักผ่อนของทุกๆคนนะครับ ไม่มีโปเกมอนอะไรให้จับนะครับผม ก็สำหรับในวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบาย